Tactical simulation initiated. Activating performance tests for Dark six backfire application.
นี่ความสามารถใหม่ที่ได้มานะครับ
This application overloads chipped weapons and deals minor damage to the carrier.
อื ม เอา ไว้ overload ชิปของปืนนะครับ ทำให้ไม่สามารถยิงได้
Enter the practice area to begin test.
แต่ก็ไม่ทำให้คนตายนะครับ
Starting test.
แค่ทำลายปืนเฉยๆ
Activating backfire application.
อ๋อ วิธีเลือกความสามารถนะครับ ใช้เลขหนึ่งเลขสองที่อยู่เหนือ คิว อี คิว ดับเบิลยู อี นะครับ ใช้เลขตรงนั้นนะครับ เราสามารถ เราจะสามารถเลือกความสามารถที่เราจะใช้ได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็เทสกันเลยนะครับ นี่ครับ ปืน ปืนจะใช้งานไม่ได้ชั่วขณะนะครับ นี่ความสามารถใหม่ เฮ้ย
Practice area complete.
เฮ้ยมันใช้ได้พร้อมกันสองคันเลย
Targets become more vulnerable to damage for a short time after a successful backfire breach.
เฟียวเฟียวเฟียว
Enter the challenge area to test the full potential of the backfire application.
อันนี้อะไรนะ
This challenge combines the use of firearms and the backfire application.
ดูเหมือนมันให้ใช้ไอ้ backfire แล้วก็
Starting challenge. You must eliminate the minimum number of required targets.
ให้ค่ายพวก นี้ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ
Your ammunition will be limited.
อะไรประมาณนี้นะ สองตัว
Perfect performance.
เย้
Well done. Exit the
โอเคครับ mission upgrade complete นะครับ ไม่ใช่ mission complete ไอ้สัตว์ upgrade complete เราก็ยังอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากฉากเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็น mission ที่สามแล้วนะครับโอเค พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว โอ้โห ลูดลงมานี่ควันขึ้นเลยนะ มือไม่พองชิบหายหมดนะ
Agent Merritt's chip signal detected in Aspari Commercial District.
โอเคครับ mission ที่สามนะครับ หรือว่าในภาษา ไอ้เหี้ยลืมโดดไอ้เซิร์ช ไอ้เหี้ยล่วงไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะ เอาใหม่ อืม โอเค mission ที่สามมา
Agent Merritt's chip signal detected in Aspari Commercial District.
ฮึบ เอ อ นี่ แบบนี้มันต้องแบบนี้ มอบ โอเค เมื่อกี้อะไรวะ เอ้ยตรงนั้น อืม ควบคุมลิฟต์นะครับ เกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้สมองนะครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แนวแบบพวก Call of Duty หรือว่า Battlefield นะครับ ที่ว่าเยี่ยแม่งยิงแหลกเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องมีใช้สมองบ้าง อะไรบ้าง คิดบ้าง เฮ้ย ไก่ละไปอ่ะ ไปไหนต่อวะ เฮ้ย มาดิสัตว์ คิ้วกลัวมั้งนะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยสัส ได้ได้กูไม่กลัวมึงหรอกมามาอืมบวกระยะประชิดเลยมึงไอ้สัส ยิงไกลไม่โดนนะ ใครยิงวะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอืมระเบิดหัวแม่ง ไม่อะไรสัตว์ เฮ้ย นี่มัน sniper นี่หว่า โอ้เย่ ของดีนะเนี่ย บ้าเปลี่ยน dot ได้วะก็เปลี่ยนได้ด้วย ไม่ใช่ละปืนนั้นไม่ชอบ เราชอบอะไรที่มันแบบ ยิงด้วยมือของตัวเองนะไม่ชอบระบบที่แบบเป็น auto อะไรอย่างนี้ ไหนต่อ เฮ้ย อ๋อลงนี่อืมกระทืบแม่ง สัตว์เมาส์สามเมาส์สาม เอ้ยเอ้ยยิงกันหน้าแม่งเลย นี่ครับมีคิวก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับ สโลว์บ้างอะไรบ้าง เดี๋ยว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  ไปไหนวะ อ๋อนี่โอเพนตรงนี้เนี่ย ตั้งตั้ง เปิดเออ นั่นแหละ จากการคำนวณของผมแล้วนะครับ ผมว่าโดดไม่ถึงครับเพราะว่ามีนี่บังอยู่ มันทุกอย่างต้องมีทางแก้ไขเสมอนะครับ นั่นแหละทางแก้ไขของเรา เกี่ยวปะวะ ไอ้นี่มันก็ยังไม่ลงนะ ต้องทำไงวะ มันต้องมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่แบบสั่งการได้ นี่งั้นกูลงไปกูตายห่าแน่ๆเลยนะครับ มันต้องมีอ่ะเชื่อผมว่ามันต้องมี อะไรไม่ได้ตรงนั้นนะ อ๋อเราต้องลงไปที่ห้องนั้น ก็ไม่เห็นไอ้นี่มันจะขึ้นเลย เอ๊ะ ต้อง search ต้อง search กู search ไม่เห็นเจออะไรเลยเนี่ยอ๋อยังไม่ใช่อันเดิม เฮ้ย หลอกลวงกูเหรอ นี่นี่มันต้องเป็นอันนี้แน่เลยทำไมมันนี่ไม่ได้ ไปไงวะเนี่ย สันโคตรน่ากลัวเลย หล่นไปนี่กูว่ากูตาย เนี่ยลิฟต์มันอยู่แค่นี้เองเนี่ย ถ้าเกิดเอาลิฟต์ขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่เกี่ยวหรือว่าไม่เกี่ยว เออนี่แหละ ในที่สุดนั่นไงขึ้นไปแล้วโอเค ไอ้เหี้ยให้กูงงอยู่ตั้งนาน โดดไป เรียบร้อย ผ่านมาได้อีกหนึ่งฉาก เฮ้ยอีสัตว์ผมมีโล่ด้วย มีโล่ยิงแขนยิงแขน โล่ก็กันไม่มิดควายจริงๆ หรือเป็นเพราะกูเล่นโหมด easy แน่ Overlord Ship ไอ้เหี้ยเยอะไปไหมอะ Overload เจ็บ เหี้ยโคตรเยอะเลย อ่า เฮ้ยระยะอย่างนี้ต้องนี่เลย มีคนเดียวเหรอมึงคิดว่ามีคนเดียวเหรอฮะ ไปละไป